โอเคครับมาต่อกันที่ part 4นะครับผมกับ Madison นะครับหลังจาก part ที่แล้วนะครับที่เราเจอกับ Madison ที่ห้องใต้หลังคานะครับแล้วก็พาเรามาที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราต่อกันเลยดีกว่า น่ากลัวมากเลยนะครับตอนนี้เหมือนเรา ไม้กางเขนเต็มเลยครับ โอ้โหใจไม่ดีเลยครับ ไม่รู้ผมจะเจออะไรข้างหน้าอีกครับตอนนี้ ถ่ายรูปเบิกทางไว้ก่อนนะครับตอนนี้ อะไรวะเนี่ยแค่เริ่มก็เก่งแล้วอะ โอ้โหให้ตายเถอะ โอ้ย มืดอย่างนี้วะ ทำไมมืดอย่างนี้เนี่ยเฮ้ยเอาอีกแล้ว เฮ้ย โอ้กล้องถ่ายดูดีกว่าครับโอ้ย โอ้โห โอ้โห ที่ไหนครับเนี่ย เอ้ย ดับอีกแล้ว ดับปล่อยจังวะมองไม่เห็นทางแล้วเว้ยเอาวะปิดเดินปิดเดิน โอ้โห
A graveyard?
สุสานเหรอ
How
ทำไม
did I...
ฉันมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ นั่นสิครับลูก้า เรามาได้ยังไงครับเนี่ยอุ๊ยนั่น สุสานจริงๆด้วยครับ ฮาเว แคลวคราวอุ้ย คือผมต้องกดค้างไว้ตลอดครับไอ ไฟเนี่ยไฟแช็กเนี่ยครับ แล้วมันก็จะดับของมันเองด้วยครับ
I hate.
ฉันเกลียดสุสานอเล็กซ์ดิสเตฟานโน ครับผมก็เกลียดครับ โอ้โอ้ย หนีอย่าดับสิ โอ้ย โอ้ ผมว่าเราต้องเดินตามทางไม้นี่ครับ วิ่งเลยแล้วกันครับเราอย่าอยู่ให้มันเสียเวลาเลยครับ
This place seems abandoned.
โอ้ที่นี่มันดูร้างมากเลย โอ้ยอย่าเอ้ยโหตกใจ ใบไม้ครับใบไม้กับเสียงระฆังโอ้โห น่ากลัวมากเลยครับ อะไรครับเนี่ย นี่คือสุสานของใครสักคนเหรอครับรถนายจะลงไปทำไมล่ะลูก้า โอ้โห
What am I doing?
ฉันกำลังทำอะไรอยู่เนี่ยโอ้พระเจ้าใช่ ทำอะไรอยู่ ทำอะไรอยู่
This goes down really deep.
ที่นี่มันลึกลงไป ลึกลงไปมากเลยนะเนี่ยมันลงไปลึกมาก ผมไม่รู้เราควรจะอุ้ย เฮ้ย มืด อุ้ย โอ้พระเจ้า
God,
ฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
how did I end up here?
นี่เหมือนกับเป็น ในโบสถ์นะครับทุกคน ที่ไหนเนี่ย นี่อะไรครับ คืออะไรครับเนี่ย เยี่ยมชมสถานที่ของเรา เช่นพระคัมภีร์ศิลปะเขาวงกตเขาวงกตของเราได้รับการปรับปรุงทุกปีมหาวิหารเซนต์จูปิเตอร์ อะไรครับเนี่ย หนังสือพิมพ์ฮะ มหาวิหารเซนต์จูปิเตอร์ โบสถ์แห่งความสยดสยองโอ้โหมหาวิทยาลัยมหาวิหารเซนต์จูปิเตอร์ในที่สุดก็ ปิดประตูหลังจากหลายปีแห่งความประมาทเลินเล่อและการขาดคนที่รับผิดชอบต่อสถาบันรัฐบาล รัฐบาลตัดสินใจว่าถึงเวลาที่จะยุติการให้บริการอ๋อ มหาวิหารตัวนี้ถูกปิดครับผมถูกสั่งปิดฮะตามรายงานจากผู้อยู่อาศัยในพื้นที่มหาวิหารเซนต์จูปิเตอร์อยู่ในสภาพที่ถูกทอดทิ้งอย่างสมบูรณ์ และการประกาศของรัฐบาลไม่มีอะไรมากไปกว่าการเคลื่อนไหวทางการเมืองเมื่อเผชิญกับการเลือกตั้งในเดือนหน้าอ๋อ ครับมันเป็นสิ่งสำคัญที่จะระลึกถึงรายการเหตุการณ์ที่ยาวนานอย่างน่าเศร้า ซึ่งเราเน้นที่1947 ถึง 1949 นะครับการตายของคน 13 คนในระหว่างการก่อสร้างมหาวิหารระหว่างปี 1947 ถึง 1949 นั่นก็คือว่าระหว่างการก่อสร้างนี่ก็คือโหยังมีคนเสียชีวิตไป 13 คนนะครับโอ้โหเลขมงคลซะด้วย 1951 คำสารภาพของแนนซี่กอลลิงในปี 1951 ซึ่งถูกมอบให้ตำรวจโดยนักบวชหลุยที่ 3พอปี 1987 นะครับการปลุกสาธารณะอย่างมหันต์ของฆาตกรต่อเนื่องเมดิสันเฮลในปี 1987 นี่ไงฮะ นี่ไง1992 ครับผม การยิงกันในปี 1992 ซึ่งเด็ก 10 ขวบและผู้ใหญ่ 5 คนเสียชีวิตอย่างน่าเศร้า พอปี 1995 การฆ่าตัวตายของหลวงพ่อจอร์จในปี 1995 พอปี 2015 ครับผมมหา วิหารเซนต์จูปิเตอร์ ปิดประตูในที่สุด ก็คือว่ามหาวิหารเซนต์จูปิเตอร์เนี่ยโอ้โหมีประวัติที่ไม่ดีเอามากๆเลยครับมีทั้งเสียชีวิตและก็มีฆาตกรนะครับผม นี่ครับปี 1987เหรอครับ ถ่ายรูปแน่ๆเลยครับนี่ฮะรูปเต็มเลยชัวร์ครับ 1 2 3โอ้โห นี่มันจะพาเราย้อนเหตุการณ์ ของ มหาวิหารนี้ใช่ไหมครับ อุ้ย โอ้โห โอ้โหถ้าเราจะย้อนเหตุการณ์ครับ เลือกเอาเลยครับเราอยากจะดูเหตุการณ์อะไรครับโอ้โห ปีไหนก่อนดีครับเนี่ย1951เลยแล้วกันครับเดี๋ยวค่อยมาปีล่าสุดนะครับ ไปครับ โอ้นี่เรากำลัง มาที่เหตุการณ์ของ วิหารเซนต์จูปิเตอร์ครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงใครเฮ้ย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 ไปปิวช่างมัน เฮ้ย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 ใคร ใคร เฮ้ย
Hello?
ฮัลโหล
Excuse me?
ขอโทษนะ พ่อจำได้ไหมแนนซี่ลูกพ่อไง ดูฉันทำได้ในที่สุด
I finally did it.
ในที่สุดฉันก็ทำได้ ทำอะไรเหรอเธอต้องเข้าใจนะ
It was like
มันเหมือนอยู่กับปีศาจ
No, he never loved me.
ไม่ เขาไม่เคยรักฉันไม่ใช่เขาโกหกฉัน เขาโกหกฉันเขาโกหกเธอ เขาโกหกเขาโกหกตัวเองเขาพยายามแสร้งทำเป็นว่าเขาไม่ได้มีอดีตที่เขาเคยทำ เขาไม่ได้ความชั่วร้ายความน่ารังเกียจ เศษขยะ เธอรู้นี่ เขาแค่อยากแต่งงานกับฉัน เพื่อหลีกหนีจากอาชญากรรมของเขาเขารู้ว่าเขาไม่สามารถไม่ทันครับเขารู้ว่าเขารู้อดีตของเขากำลังมาจับตัวเขาเขารู้ดี เขาพยายามแสร้งทำเป็นว่าทั้งหมด ไปเถอะ แต่มันไม่ได้หายไปมันไล่ล่าเขามันหลอกหลอนเขามันหลอกหลอนฉัน เสียงใครเดินวะพ่อต้องเข้าใจนะเขาดูแลห้องแก๊ส เขาพรากชีวิตผู้บริสุทธิ์ไปมากมายและทำลายพวกเขา มีวันที่ฉันจะมองเข้าไปในดวงตาของเขา ฉันเห็นความว่างเปล่าไม่มีอะไรมองกลับมาที่ฉันเขาตายไปแล้ว มีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่จะรู้ว่าเขาพรากไปกี่ชีวิต แต่ว่าไม่มีอีกแล้วฉันแน่ใจว่าเขาจะไม่ทำร้ายคนอื่นฉันแน่ใจว่าที่เขาได้รับความเดือดร้อน มาแทนแล้วประมาณนั้นครับ ฉันรู้ว่าพระเจ้าจะให้อภัยฉันสำหรับบาปของฉัน เขาอยู่ที่นี่ เหมือนเขาสารภาพบาปอยู่เลยครับ แน่ๆก็คือเขาอยู่ที่นี่ครับ ใครอยู่ล่ะ เดินอ้อมด้านหลังก่อนดีกว่าครับตอนนี้
The color of light.
สีของแสงสีของดวงอาทิตย์สีของ
The color
พระเจ้า
Father Lord.
พ่อของเรา โอ้โห ต้องถ่ายรูปครับ ดูครับสะบัดแล้วผมก็หลบก่อนครับ อะไรครับเนี่ย ผมดูรูปหน่อยสิรูปอะไรก็ไม่รู้ฮะ เขาบ่นไม่หยุดเลยครับ เฮ้ยเฮ้ย
Your will be done, on earth as it is in heaven. Our Father in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done, on earth as it is in heaven.
อะไรครับเนี่ย
Our Father in
ทุกคนเห็นไหมครับ มันมีอะไรลอยอยู่ครับ
Your kingdom come.
เฮ้ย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  ใคร
Another candle.
เทียนอีกเล่มทำไมเรามีเทียนเยอะไปหมดเลยครับ เมื่อกี้ใครครับโอ้โห
<laughs> My hand. What the fuck was that?
มือฉัน อะไรวะนั่น
I gotta get out of this place.
ฉันออกมาจากที่นี่มึงเพิ่งรู้เหรอลูก้าโอ้โหมึงเดินมาเนี่ยฮะมึงเพิ่งรู้เหรอกูถามจริง โอ้
It's locked.
โห มันล็อก โอ้โห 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 โอ้สีเขียวแบบนี้ผมไม่ชอบเลย ผมเกลียดความมืดครับ โอ้โห เป็นรูปภาพคล้ายๆพระเยซูนะครับ มันเป็นโบสถ์นี่เนาะ อะไรครับเนี่ย เทียนเหรอครับต้องวางใช่ไหมครับ แล้ว สามเล่ม ถูกต้องไหมครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ แล้วเราต้องทำอะไรไหมอ่ะผมก็วางเทียนสามเล่มแล้วนี่ โอเคครับเราวางไว้อย่างนี้ก่อนละกันครับ ทางนี้เรามาหรือยังโอ้ย โอ้ยอะไรอีก ไม่ไหวแล้วครับ ไปแล้วครับ ติดอะไรเราโอ้โห โอ้โหโอ้ยติด
Hallowed be your name.
เสียงใคร
Your will be done, on earth as it is in heaven.
โอ้ยอะไรอีก
Our Father in heaven, hallowed be your name.
โอ้ยโอ้โห เฮ้ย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  โอ้โหโอ้โห ชิบหายแล้ว อยู่ทำไมเรา โอ้โห มันกั้นหมดเลยครับมันกั้นหมดเลยมันกั้นหมดเลยมันกั้นหมดเลยโอ้โห โอ้โห
Our Father in heaven.
โอ้โห โอ้โห โอ้โหโดนแทง โอ้โหกลับมาที่เดิมครับ เราย้อนไปกันเลยดีกว่าฮะ โอ้โห
This is impossible.
มันเป็นไปไม่ได้ เมื่อกี้เนี่ยมันไม่ได้
This place didn't look like this a second ago.
เป็นแบบนี้ นี่อะไรครับเนี่ย
Mad Son Hale?
มา สันเฮล
Is this her coffin?
นี่มัน โลงศพของเธอเหรออุ้ย
The eye is missing.
สระอิหายไปโอ้โห อีบ้า ก็แปลว่าวิหารนี้ปลุกเมดิสันขึ้นมาเหรอครับโอ้โหไม่ฮาแล้วนะอย่างเงี้ยใบปลิวแล้วครับ หัวเราต้องถ่ายรูปไหม โอ้โหยิ่งถ่ายรูปยิ่งสายครับโอ้โห โอ้โหพระคุณเอ้ยบีบใจเหลือเกินว่า โอ้โห โอเคครับมันคงจะไม่ได้มีอะไรให้เราตรงนี้ครับเดี๋ยวเราก็คงจะต้องไปด้านสักด้านหนึ่งครับเมื่อกี้เรามาจากด้านนั้นด้านนี้สิ ซ้ายขวาเลย เฮ้ย โหหนักหน่วง หนักหน่วงมาก โอ เคครับ ไปครับ เก่งรอแล้วนะ ขวาร้ายซ้ายดีไปขวา โอ้โห part นี้เราต้องเจอกับ Madison ครับใช่ไหม Madison ชอบเป็นเขาวงกตทุกทีเลย นี่เราจะต้องเอาเทียนสามเล่มมาวางแล้วเหรอ เราจะหาเทียนจากที่ไหนล่ะครับ นึกว่าเราพ้นมาจากบ้านหลังแรกแล้วจะทำให้เราสบายใจขึ้นครับ ไม่เลยครับมันไม่เลยจริงๆมัน นี่ฮะย้อนกลับไป1951ฮะ เราวางเทียนไว้ที่ไหนวะนี่เมื่อ
Your kingdom come,
กี้ลืมแล้ว
your will be done, on earth as it is in heaven.
อุ้ยอุ้ย อะไร อุ้ยมาอีกแล้ว โอ้โห ถ้าเรามาที่นี่เราจะเจอเขาใช่ไหมอันนี้สีเหลืองเหรอครับ
Come, your will be done, on earth as it is.
เหลือง อันนี้
Our Father in heaven,
อันนี้
your kingdom come, your will
น้ำเงินครับ
on earth.
น้ำเงิน เรามี
Our Father in
อะไรนะ
hallowed
เหลืองน้ำเงินเขียว
your kingdom come, your will be done,
เพิ่งมานะ
on earth as it is in heaven.
น้ำเงิน
Our Father in heaven,
อันนี้เหลืองอันนี้น้ำเงิน
your kingdom come, your will be
เหลืองน้ำเงิน
done, on earth as it is.
เดี๋ยวเราลองไปสักที่หนึ่งดูแล้วกันครับ
Our Father in heaven,
อุ้ย
your will.
อย่าเพิ่งมาสิใช้ความคิดก่อนนะเดี๋ยวผมว่า รูปภาพกับเทียนต้องมีอะไรเกี่ยวกันสักอย่างเลยวะ โอเคครับทุกคนผมพอจะสรุปออกแล้วหลังจากนั่งคิดอยู่ตั้งนานเลยนะนั่งคิดผมคิดว่านะไอ้เจ้าเทียนที่ว่าเป็นสีเนี่ยแล้วเราจะต้องเอาไปวางในห้องที่มันเป็น สีของรูปภาพนั้นๆครับ เอามาวางที่นี่ก่อนเลยแล้วกันครับนี่ฮะสีเขียวฮะลองดูครับ นั่นไง ครับ
The color of our little angels.
สีเทวดาตัวนั้นของเรา โอเคครับผมพูดเลยนะว่าตั้งแต่เล่นมาเนี่ย อันเนี้ยงงสุดละอีบวกเลขยังพอแบบอยู่กับที่ได้อันนี้มันเดินไปเดินมา
Your kingdom
อุ้ย
on earth as it is in heaven.
อุ้ย เดี๋ยวสิ โอ้ย สีเหลืองครับเหลือสีเหลือง อันเดียวเลย นี่ครับสีเหลืองนี่แหละครับ คิดว่าใช่แล้วแหละ เออว่ะ
Color.
เออ โอ้ โอ้
The bell.
ระฆัง โอ้ในที่สุดเราก็วางครบแล้วครับโอ้โหข้ามปีกันเลยทีเดียว โอ้ โอ้ โอ้เราได้กุญแจมาครับ แต่มีอยู่ทางเดียวนะครับที่ผมคิดว่าเราน่าจะต้องไปไขนะครับผมคิดว่า เราจะไปหาแนนซี่กันครับ แนนซี่หยุดแล้วครับหยุดพูดแล้วครับ ผมว่ามันต้องใช่แน่ๆครับ ไขได้แล้วครับใช่เลยครับกุญแจห้องที่แนนซี่ไถ่บาปกับบาทหลวงครับ ฮัลโหลแนนซี่อยู่ไหม ฮัลโหลมีใครอยู่ไหมไม่มี เฮ้ยไม่มีใครอยู่ อะไรเนี่ย
Hans Goring?
ฮานกอลิง ต้องเป็นชื่อของแฟนสามีของ แนนซี่แน่ๆเลยครับ โอ้ อ๋อ โอเคอุ้ยโอ้โห ยังไม่ไปอีกบ้าเอ้ย
Madison Hale.
อ๋อนี่ครับตัวไอที่มันหายไป มาดิสัน
1944,
1944 1987
1987.
นี่ครับเราได้ตัวไอมาแล้วครับ โอ้โอถ้าเราถ่ายนี่ละ1 2 3โอ้ย ติดรูปอะไรมาไหมอะลืมดูเลย โอ้ย โอ้
Is this
นี่มันกะโหลกศีรษะของเธอ
her skull?
ของมาดิสันครับ อ้าว มีประตูด้วย โอ้โห เอาละครับ ผมว่าเราเข้าไปเลยก็ได้ครับ อ้าวดึงก็ไม่บอก โอ้โห กอด โอ้กอด ปู่ย่า รูปปู่รูปย่าครับ ตูข้างหน้าครับ มันจะราบรื่นไหมเนี่ย โอ้โห นี่เราต้องมองเหรอครับหรืออะไร
Bricks?
อิด ถ่ายรูปครับชัวร์ อ้าว ไม่มีอะไรให้เราอย่างนี้ผมชัวร์เลยครับว่าถ้าเราหันหลังมันต้องมี reaction อะไรสักอย่างครับผมถือกล้องรอแล้วครับ1 2 3ชัวร์ครับ ผมเก่งรอแล้วนะ กลับทางเดิมใช่ไหม มีไหม ไม่มีเหรอ ไม่มีเหรอ โอ้โหแล้วทำไมมันกระพริบอย่างนี้ล่ะ แล้วเปิดประตูนี้ไปทางไหนล่ะ อ้าวนี่ก็อิดเหมือนกันอ้าว อ้าว
It's sealed off.
มันถูกปิดตาย ใช่ครับ ผมจะหาหลังอีกทีนะครับนับ1 2 3นะครับ1 2 3เฮ้ย มันเอาแล้วครับมันเล่นกับประสาทเราแล้วครับตัวนี้ ผมกลัวมาดิสันครับผมพูดตรงๆเลยผมกลัวครับ นี่ก็ยังเป็นอิดอยู่ครับ เอาสิ เอาแล้วสิ ทำยังไงล่ะครับ เราถูกขังครับ เราโดนขังครับ ประตูนั้นอีกแล้วครับปิดเปิดเปิดปิดปิดครับตรงนี้ เอ้ย
What?
ประตูหาย ประตูหายไปแล้วครับ ผมว่ารอบนี้ถ้าเราหันหลังไปไม่รอดแน่ๆครับเอาละครับ1 2 3โอ้โห ยังได้อยู่ครับ เก่งว่ะครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห วิ่งกลับไปครับรออะไร เฮ้ยโอ้โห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 รอเลยเราวิ่งทางนี้ดิว่าโอ้โหประตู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 อะไรครับโอ้โห
The attic.
โอ้ย
The attic.
โอ้ยกลับมาที่ห้องใต้หลังคาแล้วครับโอ้โห โอ้ย โอ้ยจะบ้าตาย โอ้ย โอเคครับสำหรับ part 4เดี๋ยวเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเอาไว้ต่อ part หน้านะครับโอเค ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับผมเดี๋ยวเจอกัน part หน้านะครับ เจอกันครับผม